นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองเลขาธิการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยและนางสาวอรุณีกาศยานนท์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแถลงเรื่องข่าวถึงสถานการณ์การเมืองและกรณี8ปีประยุทธ์กับการขยายอำนาจของกรมน.นายอนุสรณ์ระบุว่าทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทำคำชี้แจงไปให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้รับตำแหน่งในวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ตนสงสัยทำไม 8 ปีถึงเขียนได้แค่ 20 หน้า เฉลี่ยปีละ 2 หน้าครึ่งจะสะท้อนได้ว่าคำตัดสินจะออกมาเป็นเช่นไรประชาชนไม่อยากเห็นเนติศรีธนญชัยอีกทั้งทำไมถึงความจำสั้นหลักฐานในคลิปพลเอกประยุทธ์กล่าวเองว่าเป็นนายกตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2554 และสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ควรทำคือไม่ต้องสู้ต่อไม่ต้องดิ้นรนควรลาออกและบอกกับประชาชนว่าพอแล้วประเทศไทยไม่ควรมีนายก2คนพลเอกประยุทธ์ไม่ควรสู้ต่อพอได้แล้วส่วนการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแต่ก่อนลุกก็โอยนั่งก็โอยแต่หลังจากศาลมีคำสั่งให้รักษาการแทนกลับบอกว่าใช้ใจบันดาลแรงรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลคณะรัฐมนตรีสสไม่มีปัญหาทุกคนทำงานต่อได้ทำให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาลควรหยุดเพื่อให้ประเทศชาติได้ไปต่อให้ประชาชนได้เชื่อมั่นในหลักนิติธรรมและรัฐธรรมนูญ